เนตเป็นไรไหมเนต เนตเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะพี่พัดพี่พัดระวัง พี่พัดพี่พัดระวัง
พอแล้วเฮ้ยไป เฮ้ยไปเร็ว
ไม่
เนี่ย
ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร พอดีว่าพี่พัดเขามาช่วยเนตไว้นะเซน ว่าแต่ พี่พัดมาได้ยังไงอะคะพี่พัดคุยงานอยู่นี่คะ
คือพี่สังหรณ์ใจไม่ดีอะเนต แล้วพี่คิดถูกจริงๆ
ขอบคุณนะคะพี่พัด ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรเนต เนตไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะ
ฮัลโหลเคียงเหรอ แกพูดถูกจริงๆด้วย คุณพัดเขารู้ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับพี่เนต
แค่นี้มันยังไม่พอ
พี่พัดคะ คือ เนตรขอโทษนะคะ ที่เนตรเข้าใจผิดไปว่าพี่พัดเป็นคนไม่ดี ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
เฮ้ย
พี่พัด พี่พัดคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
สงสัยพี่จะตาฝาดนะ เนตเข้าบ้านเถอะ
ค่ะ
พี่พัดคะ เนตว่าเข้าไปหลบฝนในบ้านก่อนดีไหมคะ
จะดีเหรอเนต
ดีค่ะพี่พัดดีกว่าเรามายืนคุยแบบนี้นะคะตัวเปียกหมดเลยไปเถอะค่ะ
พี่ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถเนตเข้าบ้านไปก่อนเลยนะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหล โทรมาทำไม
เฮ้ยพี่ เล่นแรงกว่าที่ซ้อมกันไว้อีกนะพี่ แล้วโบนัสที่จะให้ผมอะ โอนมาเลยเดี๋ยวนี้พี่
เออเดี๋ยวกูจ่ายให้ แต่ตอนนี้กูติดธุระไว้ค่อยนัดกันอีกที
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตะวันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้